คนดีคนเดิมนะวันนี้เรากลับมาในเกมเดิม เกม แล้ววันนี้เรามี map ใหม่ก็คือ map Forsaken ผมได้เล่นมานานแล้วแหละ ใช่ นานจนสามารถซื้อพวกตัวละครพวกนี้ได้ โอเคนะครับผม ตัว map ก็จะเหมือนแบบมีฆาตกรแล้วก็มี Survival เหมือน Pillar Chase อะไรแต่แค่ Pillar Chase อ่าฝั่ง Survival มันไม่มีพลังพิเศษ แต่นี่มันมีพลังพิเศษไง มันไอ้เช่นนี้มันก็มีBloxy Cola มี Ghost Burger ที่สามารถทำให้หายตัวได้ เอาเป็นว่าไปดูเอาเองกันแล้วกัน โดยส่วนตัวผมถนัดไอตัวเชเลสกี้กับเชน แต่ผมใช้เชเลสกี้ โอ้โหเปิดมาก็จอนโดเลยอ่ะ ใครไม่เคยเล่นลองเล่นได้นะ สนุกจัดเลยบะ วะ เบวะ what the fuck โอเค มี skill slash ก็สามารถ stun killer ได้ส่วน skill fried chicken ก็นี่สามารถกินได้แล้วก็ฮิวเลือดได้นะครับผม สามารถซ่อมเครื่อง เชียร์เชสตีมเชสตีมมาเอ้ย ทำไมต้องเป็นกูเนี่ย ไปแล้วไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว นี่โดนไปซะมึงอ่ะ วิ่งตามกูอยู่ได้เฮีย โดนฟันไปซะควาย นี่มันจะเอาคุยกันนะ เพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน เฮ้ยใช่มันเอาอีเลียสตัวฮิวอ่ะ ตอนนี้ไม่สามารถช่วยอีเลียสได้นะเพราะตอนนี้ สวยยิงยิงอีเลียสหนีไปดิโง่ โอ้ยแม่ง มันจะตาย แต่มันมาแล้วน่ะ แอบก่อน มีแผนว่าถ้ามันวิ่งเข้ามาผมจะ ปาดแม่ง น่ะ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  มาแล้ว เฮ้ยชิไม่โดน ไม่โดนคือมึงชีวิตเปลี่ยนเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเอฟเฟกต์แม่ง เฮ้ยยิงสวย แม่งเกือบ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ยอีกสิบห้าวิกูไม่ละกูไม่ละกูไม่ละ เพื่อนเพื่อนเพื่อนหนีไป เชนคือมันเลือดน้อยฮะคือแบบมันเป็นตัวสุ่ม ถ้ากดถ้ากดสุ่มแบบไม่ได้ก็มันก็จะเลือดเลือดมันก็จะติด weakness ก็คืออ่อนแอ มา skill cooldown เสร็จแล้วกูเปรี้ยวตีนเลยมา มาสัตว์มาสวัสดีคนดูด้วยนะครับ อุ้ยอุ้ยเชี่ยมัน stun ให้อยู่แล้วโอเคสวัสดีคนดูนะครับคอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ได้นะ โอ้ยบั๊กอะไรอีกเนี่ย เออเออค้างไอ้เหี้ย แหมมึง โอ้ sentry ตรงนี้ ปาดแม่งเลยไปแล้วกู นั่นมันแค้นมันแค้น กูแค้นกูแค้นนี่กูแค้น นี่เป็นไง กูแค้นกูแค้นเนี่ย เชี่ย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  อ้ายตีโดนกูได้ไงวะ เฮ้ยตีโดนกูได้ไง โอ้ยอย่ามาเอากูไปเอาคนอื่นนู่น ตีไม่โดนไปเร็ว ไอ้เชี่ยตีโดนได้ไงวะ ตีโดนได้กูได้ไงเนี่ย มึงตีกูโดนได้ไงวะ อ่ะครับจังหวะนี้ ใช่เหลือแค่คนเดียวหนึ่งนาทีวิคนดูสิบคนแล้วขอบคุณมากครับ คอมเมนต์ได้นะโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย มันชอบไป พอเปิดพอเปิดคอมเมนต์แล้วมันก็จะเนี่ย เปิดเปิดคอมเมนต์ได้คอมเมนต์ได้นะแต่ครั้งที่แล้วมันเป็นบั๊กอะไรไม่รู้ผมไม่สามารถมองเห็นไม่สามารถมองเห็นแชทได้โทษที คอมเมนต์ได้นะ แบบอยากคอมเมนต์อะไรอ่ะคอมเมนต์เลยแต่อยากอยากใครก็มา โอ้ยเอาแล้ว นั่นก็ตายนั่นเรียบร้อย <coughs> อุ้ยคนดูสิบสามคนแล้วอะตื่นเต้นตื่นเต้นไม่เคยมีคนดูเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย คอมเมนต์ได้นะ แต่ถ้าแบบคอมเมนต์ถ้าผมไปกดเปิดคอมเมนต์อีกทีมันก็จะแบบ น่าจะเด้งเข้า YouTube เดี๋ยวลองดู เนี่ยเห็นไหมมันเด้ง ไม่รู้มันเด้ง ไม่รู้มันเป็นอะไรมันเด้งเลย ผมผมไม่รู้ ผมสามารถแบบ ปรับปรับกล้องให้เล็กหน่อยแล้วกันเออจะได้แบบ สามารถแบบเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพเอ้ยแต่พอกดตรงนี้มันก็จะปรับปรับปรับใหญ่ขึ้นมาหน่อยเออประมาณนี้พอ ประมาณขนาดนิ้วนะคะผม มาอุ้ยคนดูสิบเก้าคนแล้ว <coughs> ไม่เคยมีคนดูเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย โอเค โอ้โหจอห์นโดอีกแล้วไอ้ตัวเชี่ยนี่อีกแล้วเออ ทำไมวะไม่เข้าใจทำไมแบบคนมันชอบเล่นจอห์นโด skin เนี้ย หวีกดไลค์หนึ่ง ตื่นเต้น เสียงเหี้ยอะไร อุ้ยมึงกดได้บ่อยจังวะ เอาไอ้เหี้ยได้อีกแล้ว เอาเอาเอากระทืบเท้าแล้วนั่น หนามมีแค่หนามหนาม อุ้ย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  ไอตัวนี้น่าจะเล่นเก่งเก่งแหละ อ้าวไม่โดนเลย เฮีย โดน โอ้ยนั่นนั่นเฮ้ยคนดูรถ อะไรอะ ลอนอ้าวอะไรอะ อะไรของพี่เขาอะอุ้ยแล้วพี่เขาเอา medkit มาให้ผมไง มี medkit แล้วต้องกลัวละ เดี๋ยวกลัวนะไอจอนดูนี่ปกติคนเล่นจอนดูมันชอบแบบ target นะชอบล็อกเป้าหมาย ล็อกเป้าหมายปิดผนึกอะ โหเล่นเก่งจังวะ โน้มึงกินน้ำยาเออ Slate Potion โอ้โหมึงกินโกดเบอร์เกอร์อีกเดี๋ยวว่าตาย โหคนดูหายไปไหนอ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยทูทามทูทามทูทาม เฮ้ย ไม่แหลก เฮ้ยอย่า target ดิ โอ้พี่ชาย โคตรแย่เหี้ย แม่ง มันชื่ออะไรวะ ดูแป๊บ ขอดูแป๊บ X X อะไรอ๋อไอตัวนี้มันเล่นเป็น ไออีเลียส skin ผู้หญิงได้เจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู หนูเล่นเป็นวันเอ็กวันเอ็กวันเลย นี่เจอกูแน่ไอ้เหี้ย โดนโซยแน่ เจอกู ฮะมึงปั่นมึกอะไรเอ้ยไม่ใช่ปั่นมึกไอ้เหี้ยกูติดแดนนี่โว มึงมึงทำเครื่องอะไรตรงนั้นอะ มึงทำมึงทำอะไร เฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไร เฮ้ยทำไม คนไม่คอมเมนต์กันเลย แย่จัง โอ้ my god ไม่ดีไม่ดีไม่ดีคนไม่คอมเมนต์โอ้ยคนดูหายคนแย่แย่มากแย่มาก เก้าสิบแปดอู้เลือดแม่ง อ่าวิ่งหาเซนทรี่แล้วครับเอ้ยไม่ใช่เซนทรี่ dispenser อ๋อ อ๋ออ๋อโดนที่ด้วย หนามเอาหนามเอา หายไป เหยียบ เอา เอา เอาวิ่งแล้วเอา เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอา อะไรมันพิมพ์ เมอร์กันหน่อย โอ้โห ทีมเมอร์กันบ่อยเนี่ย โคตรแย่ มาดึงทีมเนี่ย โอ้โหคนดูเหลือสองคนน่ะไปไหนกันหมดน่ะ ไปไหนกันหมดอ่ะไม่อยู่ไม่อยู่ดูหน่อยเออเดี๋ยว เฮ้ยใช้เชนหน่อยแล้วกันเออใช้เชนลูกี้หลายตาใช้เชนบ้าง ใช้เชนบ้างใช้เชนบ้าง ตัวตี เตี้ยตีนชอบแบบระยะประชิดแต่ไม่ค่อยโดนนะแต่ครั้งนี้มาเป็นแบบเชนระยะไกลอาจจะช่วยได้นะแต่ แต่คำว่าอาจจะ ตัวต่อไปเออเฮ้ยอ๋อมันชนะเพราะมันทีมเมอร์กันนี่เอง นี่คนดูสามคนละ เพิ่มจากปากีมาหนึ่ง โอ้ เคยเคยถ้าถ้าผมผมไม่เห็นคอมเมนต์ก็ขอโทษด้วยนะ โอ้มันเป็นบั๊กอะไรไม่รู้ น่าเบื่อ ใช่ ผมว่าผมจะซื้อดัชชูก้า ใช่เอ๊ะหรือ ว่าแค่นี้ก็พอมั้ง ซื้อ เจ็ด เอ็ม เจ็ด มาเล่นยากนะไม่ค่อยชอบ อุ้ย ไม่เอาอ่ะ ถ้าตัดถ้าตัดเบอร์เกอร์บนหัวไปจะเป็นสไตล์ อูเจสัน โอ้ยเชี่ยทำไมไม่เอากัสมาวะ วิได้เลย โอ้ยไม่พลาดพลาดพลาด ไม่ได้อะ เออได้อะ รีโหลดเลือดสวย ปิ้งปิ้งปิ้ง อุ้ยไม่ได้แก เออได้แล้ว รีโหลดเลือดก่อนนะครับผม ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ skill flip hat นี่มันคือ skin skill อะไร อารีโหลดเลือดอู้เพิ่มมาแค่นิดเดียวเอง คนดูเหลือหนึ่งจะบ้าตายกู เออ flip hat นี่มันคืออะไร ขยับหมวก คือยังไงวะ ไม่เข้าใจ โอ้โหไอ้เหี้ยเลือดลด อ๋อ โดนล่ามาอ๋อ มามาหาอะไรกูอะ เฮ้ย อย่านะเว้ยเจสัน ยิงแม่งเลย รีโหลดเลือดเออแค่นี้ก็น่าจะพอละ สองอุ้ยสอง อุ้ยไม่ได้ อุ้ยไม่ได้ ว้าว นี่อยู่นี่เอง อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงมาดิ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  เวลาศูนย์เจ็ดเจ็ดอะ ลองนะลองนะลองนะ สวยยิงแม่งเลย โอ้ได้อีกแล้วโอ้โหเลือดร้อยห้ามาดิเหี้ยเลือดเท่ากัสเลย โอ้ได้อีกแล้ว โอ้ได้อีกแล้ว อ๋อ ทำไร ทำไร เฮ้ย ทำไรวะ ทำไรวะ นี่ทำอะไร ทำอะไรเนี่ยมึงบอกกูทีมึงทำอะไร โอ้ยยังไม่โดน แม่แม่แม่ reload เลือดโอ้ไม่เป็นไรใกล้จะจบตาครับเรา reload ไปเลย เราไม่สนครับเราไม่สน ทอยเหรียญรัวๆครับทอยเหรียญรัวๆไม่ได้เลยโอ้ยยังไม่ได้เลย ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์น่ะ ไม่มีใครคอมเมนต์เลยเหรอ เราได้ achievement กดสามครั้งเราได้ very good ถัดไปใครได้เป็น กับกูนั่นแหละ มันใช้อีเลียส ไอตัวเนี้ยไอเนี่ยไอเลียสตัวเนี้ยเจอกูเจอกูเจอกูเลย ใช้วันนี้วันนี้วัน เจอกู กูแค้น กูแค้นเจอกูกูแค้น ขอให้เป็นด่านแบบด่านโล่งๆด่านเรียบๆเหอะนะ เอาแบบด่านเรียบๆนะเออ โอ้โหด่านนี้ก็ได้อยู่โอ้ปาดไปเลยครับตรงนู้น คนเยอะมาก ไม่น่าจะโดนใช่ไม่โดน มาแล้วสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โดนด้วยเฮีย เห็นนะ กูเห็นนะ อย่าคิดว่ากูไม่เห็น มันอยู่นี่เอง นี่นี่นี่ ไอตัวเนี้ยแหละ สตามิน่าเยอะจังวะ รู้ปลาไปสุ่มๆเผื่อโดน ว่าทางนี้ นั่นไงโดน โดนตัวอะไร โดนตัวพิซซ่า ดีมาก อยู่ไหนแล้ววะ ตีไม่โดนนี่ไง นู่นนู่นนู่นอยู่นู่น สิไปใส่ เฮ้ย หลบเก่งจังวะ โอ้เหี้ย แม่งเอ้ย มาครับ ใช้เชนต่อนะ ไม่ใช่ตาถัดไปมันได้เป็นไหม เออ ตาถัดไปมันได้เป็นนี่หว่า ตายแน่กู ตาต่อไปมันได้เป็น ไม่ต้องสงสัยนะครับ วันนี้ผม ไม่ได้ไปโรงเรียน ครับผมไม่ได้ไปโรงเรียน เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ยมันอีกแล้วกูเบื่อ โอ้ได้อีกแล้ว โอ้โอเคดีเลย โอ้ได้อีกแล้ว โอ้ยไม่ได้ นาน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  ไอ้ปืนไม่ออกมึงดิ เชี่ยปืนไม่ออกเรียบร้อยสาม โอ้โหปืนไม่ออกกูจะบ้าตาย โอ้ย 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 เออกว่าจะได้ ฮีโร่ครับ เลือดเจ็ดสิบกูจะตาย เออเลือดเจ็ดสิบก็มาเถอะก็มาเถอะ ก็มาเถอะ ไม่กลัวไม่เกรงกลัว อุ้ยสองเลย ปืนไม่ออกโอ้ย พอ